The Richest Man in Babylon เศรษฐีชี้ทางรวย บทที่ หก นายทุนปล่อยกู้แห่งบาบิโลน ทองคำห้าสิบเหรียญ โรดานช่างทำหอกแห่งบาบิโลนนครอันเก่าแก่ ไม่เคยพกทองคำมากเท่านี้ในถุงเงินหนังสัตว์ของเขามาก่อน เขาเดินอย่างมีความสุขมาตามถนนหลวงจากพระราชวังขององค์กษัตริย์ผู้มีน้ำพระทัยกว้างขวาง ซึ่งเป็นเส้นทางที่เขาเดินเป็นประจำ เสียงทองดังกุ้งกิ้งขณะที่ถุงเงินซึ่งคาดไว้กับเข็มขัดแกว่งไปมาตามจังหวะย่างเท้า ช่างเป็นเสียงดนตรีที่เพราะพริ้งที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยิน ทองคำห้าสิบเหรียญเป็นของเขาทั้งหมด ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะโชคดีขนาดนี้ เหรียญกลมๆที่ส่งเสียงดังกุ้งกิ้งนี้ช่างมีอำนาจมากเสียนี่กระไร มันใช้ซื้อทุกอย่างที่เขาต้องการได้ บ้านหลังใหญ่ ที่ดิน ฝูงวัวควาย อูฐ ม้า รถม้า และทุกอย่างที่เขาปรารถนา เขาควรใช้มันอย่างไรดี เย็นวันนี้ขณะเดินเลี้ยวเข้าไปตรงทางแยกที่ทอดไปสู่บ้านน้องสาว เขายังคิดไม่ออกว่าอยากได้อะไรมากไปกว่าการได้เป็นเจ้าของเหรียญทองแวววาวหนักอึ้งพวกนั้น เหรียญทองที่เขาต้องเก็บรักษาไว้ เย็นวันหนึ่งหลังจากผ่านไปหลายวัน โรดานผู้สับสนได้ก้าวเข้าไปในร้านของมาทอน ผู้เป็นนายทุนปล่อยกู้และพ่อค้าอัญมณีกับแพรพรรณหายาก โรดานไม่ยอมเหลือบมองซ้ายขวาดูสินค้าหลากสีสันที่จัดวางอย่างมีศิลปะเลย เขาเดินดุ่มๆไปยังบริเวณที่พักอาศัยหลังร้าน และได้พบมาทอนซึ่งกำลังนอนเอกเขนกอยู่บนพรม บริโภคอาหารที่ทาสผิวดำยกมาให้ถึงที่ ข้ามาขอคำปรึกษาจากท่าน เพราะไม่รู้จะทำอย่างไรดี โรดานยืนตัวตรงแยกเท้า สาบเสื้อคลุมหนังแบะออก เผยให้เห็นแผ่นอกปกคลุมด้วยแผงขน ใบหน้าซูบเซียวของมาทอนยิ้มทักทายอย่างเป็นมิตร ท่านไปทำอะไรมาจึงต้องมาหานายทุนปล่อยกู้ โชคไม่ดีที่โต๊ะพนันเช่นนั้นหรือ หรือว่าไปยุ่งกับอิสตรี ข้ารู้จักท่านมาหลายปี แต่ท่านไม่เคยมาขอให้ข้าช่วยเหลือเลย ไม่ไม่ไม่ใช่เช่นนั้นเลย ข้าไม่ได้ต้องการทองคำ แต่ต้องการคำแนะนำจากท่าน ฟังดูสิ ฟังดู ชายผู้นี้พูดอะไรกัน ไม่มีใครมาหานายทุนปล่อยกู้เพื่อขอคำแนะนำหรอก ข้าคงหูฝาดแน่ หูท่านไม่ฝาดหรอก มันเป็นไปได้หรือนี่ โรดานช่างทำหอกคนนี้มาแปลก เขาไม่ได้มาขอทองคำจากมาทอน แต่มาขอคำแนะนำ หลายคนมาหาข้าเพื่อขอทองคำไปจ่ายค่าโง่ของพวกเขา แต่ไม่เคยต้องการคำแนะนำเลย ทว่าใครจะให้คำแนะนำแก่คนที่กำลังลำบาก ได้ดีไปกว่านายทุนปล่อยกู้อีกเล่า กินอาหารกับข้าก่อนสิโรดาน มาธรพูดต่อ เชิญท่านเป็นอาคันตุกะของข้าในค่ำคืนนี้ อันโด เขาสั่งทาสผิวดำ ปูพรมให้สหายข้า โรดานช่างทำหอกผู้มาขอคำแนะนำ เขาจะเป็นแขกผู้ทรงเกียรติของข้า นำอาหารมาบริการเขามากๆ เอาถ้วยใบใหญ่สุดของข้าให้เขาด้วย เลือกเหล้าองุ่นรสเยี่ยมยอดที่จะทำให้เขาพอใจเมื่อได้ดื่ม ทีนี้ก็บอกข้าได้แล้วว่าท่านมีปัญหาอะไร ของขวัญจากองค์กษัตริย์น่ะสิ ของขวัญจากองค์กษัตริย์ พระองค์พระราชทานของขวัญให้ท่านแล้วมันสร้างปัญหาให้เช่นนั้นรึ มันเป็นของขวัญอะไร พระองค์ทรงพอพระทัยมากกับปลายหอกแบบใหม่ของราชองครักษ์ที่ข้าเป็นคนออกแบบ จึงพระราชทานรางวัลเป็นทองคำห้าสิบเหรียญแก่ข้า เวลานี้ข้างงไปหมดแล้ว ทุกๆชั่วโมงที่ดวงตะวันโคจรบนฟากฟ้า ข้าถูกรุมล้อมจากผู้คนที่อยากมีส่วนร่วมในทองคำของข้า เป็นธรรมดา คนที่ต้องการทองคำมีจำนวนมากกว่าคนที่เป็นเจ้าของทอง และมักจะหวังให้คนที่ได้ทองมาอย่างง่ายดายแบ่งให้ตนบ้าง แล้วท่านปฏิเสธไม่เป็นหรือไร ใจท่านไม่แข็งเท่าหมัดท่านหรอกรึ ข้าปฏิเสธไปแล้วหลายคน แต่บางครั้งมันก็ง่ายกว่าที่จะตอบรับ เราจะปฏิเสธไม่ยอมแบ่งทองให้น้องสาวแสนรักเพียงคนเดียวของเราได้รึ แต่ว่าน้องสาวท่านย่อมไม่ปรารถนาจะแย่งชิงความสุขในเงินรางวัลของท่านหรอก นางขอมันให้อารามัน สามีที่นางอยากเห็นเขาเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวย นางรู้สึกว่าเขาไม่เคยได้รับโอกาสดีๆ จึงอ้อนวอนขอให้ข้ายอมให้สามีนางกู้ทองคำ เพื่อเขาจะได้เป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่ง และนำผลกำไรมาจ่ายหนี้คืนให้ข้า สหายข้ามาธรพูด เรื่องนี้ควรค่าแก่การปรึกษาหารือมากจริงๆ ทองคำนำความรับผิดชอบและสถานะที่เปลี่ยนไปมาสู่ผู้เป็นเจ้าของ มันทำให้เจ้าของหวาดกลัวว่าจะสูญเสียหรือถูกหลอกให้หมดไป มันทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่ามีอำนาจและมีความสามารถในการทำความดี ในทำนองเดียวกันมันจะเปิดโอกาสให้เขาต้องกลุ้มใจเพราะเจตนาดีของตัวเอง ท่านเคยได้ยินเรื่องชาวนาในนิเนเวห์ที่เข้าใจภาษาสัตว์หรือไม่ ข้าว่าท่านต้องไม่เคยได้ยินแน่ เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่คนอย่างพวกท่านจะเล่าสู่กันฟังระหว่างตีเหล็ก ข้าจะเล่าให้ฟังเพื่อท่านจะได้รู้ว่าการขอยืมและให้ยืมไม่ใช่แค่เป็นการส่งทองคำจากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่งเท่านั้น ชาวนาที่ฟังภาษาสัตว์รู้เรื่องคนนี้จะอ้อยอิ่งอยู่ในทุ่งทุกเย็นเพื่อฟังพวกสัตว์คุยกัน เย็นวันหนึ่งเขาได้ยินวัวโอดครวญกับลาถึงความยากลำบากของตน ข้าต้องลากคันไถจากเช้าจรดมืดทุกวัน ไม่ว่าอากาศจะร้อนอย่างไร แข้งขาจะอ่อนล้าแค่ไหน หรือแอกจะบาดคอเพียงใดก็ตาม ข้าก็ยังต้องทำงาน แต่เจ้าเป็นสัตว์ที่เกิดมาสบาย เขาแค่ปูหลังเจ้าด้วยผ้าห่มสีสันสดสวย เจ้าไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากแบกเจ้านายไปยังที่ที่เขาอยากจะไป เวลาเขาไม่ไปไหน เจ้าก็เอาแต่นอนกินหญ้าทั้งวัน ลาที่มีส้นเท้าดีดได้ร้ายกาจ เป็นสัตว์นิสัยดีและเห็นอกเห็นใจวัว สหายข้า มันตอบ เจ้าทำงานหนักมากจริงๆ ข้าจะช่วยให้เจ้าสบายขึ้น ข้าจะบอกวิธีที่จะช่วยให้เจ้าได้พักผ่อนเต็มวัน เมื่อถึงเวลารุ่งเช้า พอทาสมาเอาตัวเจ้าไปไถนา เจ้าจงนอนลงบนพื้นแล้วร้องครวญครางให้มากๆ จนเขาคิดว่าเจ้าป่วยและทำงานไม่ได้ วัวทำตามคำแนะนำของลา เช้าวันรุ่งขึ้นทาสกลับไปบอกชาวนาว่าวัวล้มป่วยลากคันไถไม่ไหว ถ้าเช่นนั้น ชาวนาตอบ ล่ามลากับคันไถซะ เพราะการไถนาต้องดำเนินต่อไป ตลอดวันนั้น ลาซึ่งมีเจตนาเพียงจะช่วยเพื่อน กลับพบว่ามันถูกบังคับให้ทำหน้าที่แทนวัว พอฟ้ามืดเขาก็ปล่อยมันออกจากคันไถ หัวใจของมันขมขื่น แข้งขาอ่อนล้า คอก็ปวดระบมเพราะถูกแอกบาด ชาวนาอ้อยอิ่งอยู่ในทุ่งเพื่อฟังพวกมันคุยกัน วัวเริ่มพูดก่อน เจ้าเป็นสหายที่ดีของข้า เพราะคำแนะนำแสนฉลาดของเจ้าทำให้ข้าได้พักผ่อนมีความสุขตลอดวัน และข้า เจ้าลาโต้ ก็เหมือนคนใจดีอีกหลายคนที่เริ่มต้นด้วยการช่วยเหลือเพื่อน แต่ต้องลงเอยด้วยการทำงานแทนเขา นับจากนี้ไปเจ้าต้องลากคันไถเองนะ เพราะข้าได้ยินเจ้านายบอกทาสว่าให้ตามพ่อค้าเนื้อมาถ้าเจ้าล้มป่วยอีก ข้าอยากให้เขาทำจริงๆด้วย เจ้าเป็นวัวที่ขี้เกียจมาก นับจากนั้นมาทั้งคู่ก็ไม่พูดกันอีกเลย มิตรภาพของพวกมันเป็นอันสิ้นสุดลง ท่านได้คติสอนใจจากนิทานเรื่องนี้ไหมโรดาน มันเป็นนิทานที่ดีมาก โรดานตอบ แต่ข้าไม่พบคติสอนใจอะไรเลย ข้านึกแล้วเชียว แต่มันมีคติสอนใจจริงๆ เป็นคติที่เรียบง่ายด้วย นั่นก็คือ ถ้าท่านปรารถนาจะช่วยเหลือเพื่อน จงช่วยด้วยวิธีที่ท่านไม่ต้องแบกรับภาระแทนเพื่อน ข้าไม่ทันคิด เป็นคติสอนใจที่แหลมคมมาก ข้าไม่อยากแบกรับภาระของสามีน้องสาวข้า แต่ช่วยบอกข้าทีเถอะ ท่านปล่อยกู้ให้คนมากมาย คนที่กู้ไม่จ่ายคืนเลยหรือ มาทอนยิ้มด้วยรอยยิ้มของผู้มีประสบการณ์ การปล่อยกู้จะเกิดขึ้นได้หรือถ้าผู้กู้ไม่มีปัญญาจ่ายคืน ผู้ให้กู้ต้องฉลาดและตัดสินใจอย่างรอบคอบว่าทองคำของเขาจะมีประโยชน์ต่อผู้กู้ และทองคำนั้นจะกลับคืนมาสู่เขาอีกครั้งหรือไม่ หรือว่ามันเสียเปล่าไปกับการไม่รู้จักใช้อย่างฉลาด ทำให้เขาสูญทรัพย์และทำให้ผู้กู้มีหนี้ที่ไม่อาจชำระคืนได้ ข้าจะให้ท่านดูของที่ระลึกในหีบเก็บของที่ระลึกของข้า ให้พวกมันเล่าเรื่องราวของพวกมันให้ท่านรู้ มาทอนเดินเข้าไปในห้องแล้วยกหีบใบยาวเท่าแขน หุ้มด้วยหนังหมูสีแดง และตกแต่งลวดลายทองสำริดออกมาวางบนพื้น เขานั่งขัดสมาธิหน้าหีบพลางวางมือทั้งสองข้างบนฝาหีบ ข้าจะขอของที่ระลึกชิ้นหนึ่งจากทุกคนที่ข้าให้ยืมเงิน มาใส่ไว้ในหีบเก็บของที่ระลึกใบนี้ มันจะยังคงอยู่ในหีบจนกว่าเจ้าของจะจ่ายหนี้หมด ข้าถึงจะคืนของให้ แต่ถ้าเขาไม่จ่ายหนี้มันจะเตือนข้าเสมอถึงคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อความไว้วางใจของข้า หีบเก็บของที่ระลึกใบนี้บอกให้ข้ารู้ว่าเงินปล่อยกู้ที่ปลอดภัยที่สุดคือปล่อยให้กับเจ้าของทรัพย์สิน ซึ่งทรัพย์ของเขามีค่ามากกว่าเงินที่เขาขอกู้ อาจเป็นเจ้าของที่ดิน อัญมณี อูฐ หรือสิ่งอื่นๆที่นำมาขายเพื่อใช้หนี้ได้ ของที่ระลึกบางชิ้นที่ข้าได้ไว้เป็นอัญมณีที่มีค่ามากกว่าเงินกู้ บางคนก็ให้สัญญาว่าถ้าคืนหนี้ไม่ได้ตามตกลง พวกเขาจะมอบทรัพย์สินบางอย่างให้ข้าเป็นการใช้หนี้ เงินกู้ประเภทนี้รับรองได้ว่าข้าจะได้ทองคำคืนพร้อมดอกเบี้ยแน่นอน เพราะมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน อีกประเภทหนึ่งก็คือ พวกที่มีความสามารถในการหารายได้ พวกเขาก็เหมือนท่าน ที่ใช้แรงงานหรือการบริการเข้าแลกเงิน พวกเขามีรายได้ ถ้าซื่อสัตย์และไม่บังเอิญโชคร้าย พวกเขาต้องคืนหนี้ให้ข้าพร้อมดอกเบี้ยแน่นอน เงินกู้ประเภทนี้มีความหมั่นเพียรของมนุษย์เป็นเครื่องค้ำประกัน เงินกู้อีกประเภทคือ พวกที่ไม่มีทั้งทรัพย์สินหรือความสามารถในการหาเงิน ชีวิตเป็นเรื่องยากจึงมักมีบางคนที่ปรับตัวเข้ากับมันไม่ได้อยู่เสมอ น่าเสียดายที่หีบเก็บของที่ระลึกจะต้องตำหนิข้าในอีกหลายปีข้างหน้าแน่นอน หากว่าข้าปล่อยกู้ให้คนประเภทนี้ ถึงแม้จะเป็นผู้กู้จำนวนน้อยนิดเพียงใดก็ตาม เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาจะมีเพื่อนสนิทมารับประกันในเกียรติของพวกเขา มาทอนเปิดฝาหีบ โรดานชะโงกหน้าไปมองด้วยความอยากรู้ บนสุดของหีบคือจี้ทองสำริดอันหนึ่ง วางอยู่บนผ้าสีแดงสด มาทอนหยิบมันขึ้นมาตบเบาๆอย่างรักใคร่ จี้อันนี้จะคงอยู่ในหีบเก็บของที่ระลึกของข้าตลอดไป เพราะเจ้าของจี้ได้จากไปสู่ความมืดมิดเสียแล้ว ข้ารักของที่ระลึกชิ้นนี้มากและรักความทรงจำถึงเขาด้วย เพราะเขาเป็นสหายที่ดีของข้า เราเคยค้าขายร่วมกันและประสบความสำเร็จมาก จนกระทั่งเขาพาสตรีจากดินแดนตะวันออกมาคนหนึ่ง แล้วแต่งงานด้วย นางสวยแต่ไม่เหมือนสตรีของเราเลย นางสวยบาดตาบาดใจ เขาทุ่มเทเงินทองไม่อั้นเพื่อเอาอกเอาใจนาง วันหนึ่งเขามาหาข้าด้วยความหดหู่ใจเมื่อเงินทองหมด ข้าให้คำปรึกษาแก่เขา บอกเขาว่าจะช่วยให้เขาได้เป็นเจ้าของธุรกิจอีกครั้งหนึ่ง เขาสาบานต่อหน้าสัญลักษณ์เทพเจ้าวัวว่า จะต้องทำให้ได้ แต่มันไม่เป็นดังนั้นน่ะสิ ในการทะเลาะกันครั้งหนึ่งนางแทงมีดทะลุหัวใจเขาเพราะเขาท้าทายนาง แล้วนางเล่าโรดานถาม แน่นอนนี่เป็นของของนาง เขาหยิบผ้าสีแดงสดขึ้นมา เพราะโศกเศร้าเสียใจในสิ่งที่ทำลงไป นางจึงตัดสินใจโดดลงแม่น้ำยูเฟรติส หนี้สองรายนี้ไม่มีวันได้คืน โรดาน หีบใบนี้บอกท่านว่า มนุษย์ที่ตกอยู่ในความปวดร้าวแสนสาหัสเป็นผู้กู้ที่เสี่ยงมากสำหรับนายทุนปล่อยกู้ แต่ชิ้นนี้มันต่างกัน มาทอนคว้าแหวนแกะสลักด้วยกระดูกวัว นี่เป็นของชาวนาคนหนึ่ง ข้าซื้อพรมจากเมียเขา ฝูงตั๊กแตนแห่ลงพืชผลทำให้พวกเขาไม่มีอาหาร ข้าช่วยเหลือเขา เมื่อเก็บเกี่ยวพืชผลครั้งใหม่ได้เขาก็จะจ่ายคืนข้า ต่อมาเขามาหาข้าอีกครั้งและเล่าให้ข้าฟังเรื่องแพะประหลาดในดินแดนไกลโพ้นที่นักเดินทางคนหนึ่งเล่าให้ฟัง พวกมันมีขนยาวสวยและนุ่ม ถ้านำมาทอเป็นพรมจะได้พรมที่สวยกว่าพรมทุกผืนที่เคยเห็นในบาบิโลน เขาอยากได้แพะแบบนั้นสักฝูงหนึ่งแต่ไม่มีเงิน ข้าจึงให้เขายืมทองคำเพื่อเดินทางไปนำแพะที่ว่านั้นกลับมา เวลานี้เขาเริ่มต้นเลี้ยงแพะฝูงนั้นแล้ว ปีหน้าข้าจะทำให้พวกราชวงศ์ทุกองค์ในบาบิโลนต้องประหลาดใจด้วยพรมที่แพงที่สุด ต้องถือว่าเป็นโชคถ้าพวกเขาได้ซื้อ อีกไม่นานข้าจะต้องคืนแหวนวงนี้ให้เขา เขายืนยันว่าจะใช้หนี้คืนทันที ลูกหนี้บางคนทำแบบนั้นจริงๆรึ โรดานถาม ถ้าพวกเขากู้เพื่อธุรกิจที่จะทำให้ได้เงินกลับคืน ข้าพบว่าพวกเขาจะทำแบบนั้น แต่ถ้ากู้เพื่อสิ่งที่ไม่สมควรแล้วล่ะก็ ข้าขอเตือนท่านให้ระวัง ถ้าท่านอยากได้ทองคำกลับมาอยู่ในมือท่านอีก เล่าเรื่องของชิ้นนี้ให้ข้าฟังทีสิ โรดานขอร้องพลางหยิบสร้อยข้อมือทองเส้นใหญ่ ฝังอัญมณีเป็นลวดลายที่หาดูได้ยาก สหายข้าดูเหมือนจะสนใจสตรีเพศมากนะ มาทอนกระเซ้า ก็ข้ายังหนุ่มกว่าท่านมากนี่ โรดานตอบ ข้ายอมรับ แต่เที่ยวนี้มันไม่มีเรื่องรักๆใคร่ๆอย่างที่ท่านสงสัยหรอก เจ้าของสร้อยข้อมือเส้นนี้เป็นคนอ้วน หน้าเหี่ยวย่น และพูดมาก ไร้สาระจนข้าแทบบ้า ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยมีเงินมากและเป็นลูกค้าชั้นดีของข้า แต่แล้วโชคร้ายก็เข้าไปเยือน นางมีบุตรชายคนหนึ่งที่หวังจะให้เขาเป็นพ่อค้า นางจึงมาหาข้าเพื่อขอยืมทองคำให้บุตรชายนำไปลงทุนกับเจ้าของกองคาราวานที่เดินทางด้วยอูฐ เอาสินค้าจากเมืองหนึ่งไปแลกเปลี่ยนในอีกเมือง แต่เจ้าของกองคาราวานคนนี้ชั่วร้ายมาก เพราะเขาทิ้งเด็กหนุ่มผู้น่าสงสารไว้ที่เมืองไกลโพ้น โดยปราศจากเงินทองและมิตรสหาย เขาออกเดินทางแต่เช้าตรู่ขณะที่เด็กหนุ่มยังหลับใหล บางทีเมื่อเด็กหนุ่มคนนี้โตเป็นผู้ใหญ่เขาอาจคืนหนี้ให้ข้าได้ ข้าไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรเลยจนกว่าจะถึงเวลานั้น นอกจากเสียงคุยจ้อน่าปวดหัว แต่ข้าต้องยอมรับว่าสร้อยข้อมือเส้นนี้คุ้มค่ากับเงินที่ให้กู้ไป สตรีนางนี้ขอคำแนะนำจากท่านเรื่องหลักการปล่อยกู้หรือไม่ ตรงกันข้ามนางนึกวาดภาพบุตรชายของนางเป็นเศรษฐีผู้มีอิทธิพลแห่งบาบิโลน ขืนบอกตรงกันข้ามจะทำให้นางโมโหเปล่าๆ ข้าตำหนินางอย่างมีเหตุผล ข้ารู้ว่ามันเสี่ยงมากสำหรับเด็กหนุ่มที่ไร้ประสบการณ์คนนี้ แต่เมื่อนางมีของค้ำประกันข้าก็ไม่อาจปฏิเสธนางได้ และนี่ มาทอนพูดพลางโบกเศษเชือกที่ผูกเป็นปมไปมา เป็นของเนบาตูพ่อค้าอูฐ เขานำเชือกผูกปมเส้นนี้มาให้ข้า เมื่อเขาต้องการซื้อสัตว์ฝูงใหญ่เกินกำลังเงินของเขา ข้าให้เขากู้ตามที่เขาต้องการ เนบาตูเป็นพ่อค้าที่ฉลาด ข้ามั่นใจในวิจารณญาณที่ดีของเขา จึงให้เขายืมได้อย่างสบายใจ ข้ายังมั่นใจพ่อค้าอีกหลายคนในบาบิโลน เพราะการกระทำที่ซื่อสัตย์ของพวกเขา ของที่ระลึกของพวกเขาเข้าๆออกๆในหีบของข้าบ่อยมาก พ่อค้าที่ดีคือทรัพย์สินของเมืองเรา ข้าได้กำไรจากการช่วยพวกเขาให้ทำการค้าต่อไป ซึ่งจะทำให้บาบิโลนมั่งคั่งขึ้นด้วย มาทอนหยิบแมลงปีกแข็งแกะสลักด้วยเทอร์คอยซ์ขึ้นมาโยนลงบนพื้นด้วยความรังเกียจ แมลงปีกแข็งจากอียิปต์ เด็กหนุ่มเจ้าของแมลงตัวนี้ไม่สนใจว่าข้าจะได้ทองคำของข้ากลับคืนมาหรือไม่ พอข้าตำหนิเขา เขากลับตอบว่า ข้าจะใช้หนี้คืนได้อย่างไรในเมื่อโชคร้ายคอยวิ่งตามข้าแบบนี้ ท่านสิมีมากกว่าข้าเยอะ แล้วข้าจะทำอะไรได้ ของที่ระลึกชิ้นนี้เป็นของบิดาเขา ซึ่งเป็นคนดีแต่มีทรัพย์น้อย เขายอมเอาที่ดินและฝูงสัตว์ค้ำประกัน เพื่อสนับสนุนกิจการของบุตรชาย เด็กหนุ่มประสบความสำเร็จดีในทีแรก แต่ต่อมากลับโลภอยากร่ำรวยมากๆ ความรู้ของเขายังไม่แก่กล้าพอ กิจการจึงพังพินาศ คนหนุ่มมักทะเยอทะยาน และหาทางลัดไปสู่ความมั่งคั่งกับสิ่งที่พึงปรารถนา คนหนุ่มมักขอกู้อย่างโง่ๆ เพื่อจะได้ร่ำรวยเร็วๆ คนหนุ่มที่ขาดประสบการณ์ย่อมไม่ตระหนักว่าหนี้สินที่ไม่มีหวังชำระคืน เปรียบเสมือนบ่อลึกที่คนเราอาจจมดิ่งลงไปอย่างรวดเร็ว และต้องตะเกียกตะกายอย่างไร้ผลอยู่นานวัน มันเป็นบ่อแห่งความเศร้าโศกเสียใจ ที่แสงตะวันทอดไม่ถึง กลางคืนก็ต้องนอนกระสับกระส่ายไร้สุข แต่ข้าไม่ได้ห้ามปรามการกู้ยืมทองคำ ข้าสนับสนุนและแนะนำ ถ้ามันเป็นการกู้เพื่อจุดประสงค์ที่ชาญฉลาด ข้าเองก็ประสบความสำเร็จครั้งแรกในฐานะพ่อค้าจากทองที่กู้เขามา ผู้ปล่อยกู้ควรทำอย่างไรในกรณีนี้ เด็กหนุ่มคนนั้นกำลังท้อแท้และทำอะไรไม่สำเร็จเลยสักอย่าง เขาหมดกำลังใจและไม่พยายามจะหาเงินมาคืน ใจข้าไม่นึกอยากยึดที่ดินและฝูงสัตว์ของบิดาเขาเลย ท่านเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจให้ข้าฟังมากมาย โรดานพูด แต่ข้ายังไม่ได้รับคำตอบจากสิ่งที่ถามท่านเลย ข้าควรจะให้น้องเขยยืมทองห้าสิบเหรียญหรือไม่ มันมีความหมายต่อข้ามาก น้องสาวของท่านเป็นสตรีที่มั่นคงหนักแน่น ซึ่งข้านับถือยิ่งนัก หากสามีของนางมาขอกู้ห้าสิบเหรียญจากข้า ข้าคงต้องถามเขาว่าจะเอาไปทำอะไร ถ้าเขาตอบว่าอยากเป็นพ่อค้าเยี่ยงข้า และค้าขายอัญมณีกับเครื่องประดับหรูๆ ข้าก็จะถามต่อว่าท่านรู้อะไรเกี่ยวกับการค้าบ้าง ท่านรู้หรือไม่ว่าจะซื้อของราคาถูกที่สุดได้ที่ไหน จะขายในราคายุติธรรมได้ที่ไหน เขาตอบว่ารู้ในคำถามนี้หรือไม่ ไม่ เขาตอบไม่ได้ โรดานยอมรับ เขาช่วยข้าทำหอกเสียเป็นส่วนใหญ่และช่วยงานหน้าร้านอยู่บ้าง ถ้าเช่นนั้นข้าคงจะบอกเขาว่าจุดประสงค์ของเขาไม่ฉลาดพอ พ่อค้าต้องเรียนรู้การค้าของตน แม้ว่าความทะเยอทะยานของเขาจะควรค่า แต่ถ้ามันไม่อาจปฏิบัติได้ ข้าจะไม่ให้เขายืมทองคำเด็ดขาด แต่สมมุติว่าเขาตอบว่า รู้ ข้าเคยช่วยพ่อค้าขายมาเยอะ ข้ารู้ว่าจะเดินทางไปสมีนาได้อย่างไร เพื่อไปซื้อพรมที่ถักทอโดยเหล่าแม่บ้าน ข้ายังรู้จักคนรวยๆอีกมากในบาบิโลน ที่ข้าขายพรมเหล่านี้ให้พวกเขาได้ และทำกำไรก้อนใหญ่ ข้าก็จะบอกว่าจุดประสงค์ของท่านฉลาดมาก และความทะเยอทะยานของท่านก็น่าเชื่อถือ ข้ายินดีให้ท่านกู้ทองคำห้าสิบเหรียญ ถ้าท่านมีอะไรเป็นหลักประกันว่าท่านจะคืนเงินข้าแน่ แต่ถ้าเขาตอบว่าข้าไม่มีหลักประกันอะไรนอกจากว่าข้าเป็นคนซื่อสัตย์และจะจ่ายหนี้คืนท่านแน่นอน ข้าก็จะบอกว่าทองคำแต่ละเหรียญของข้ามีค่ามาก หากมีโจรปล้นมันไปในขณะที่ท่านเดินทางไปสมีนา หรือปล้นพรมจากท่านขณะเดินทางกลับ ท่านย่อมไม่เหลืออะไรมาใช้คืนข้า ทองคำของข้าก็จะสูญสิ้น โรดานเอ๋ย ทองคำคือสินค้าของผู้ให้กู้ มันง่ายที่จะปล่อยกู้ออกไป แต่ถ้าปล่อยออกไปอย่างโง่ๆ มันก็ยากที่จะได้กลับคืนมา ผู้ให้กู้ที่ฉลาดย่อมไม่อยากเสี่ยงกับการสูญเงิน แต่อยากได้หลักประกันการคืนเงินที่แน่นอนมากกว่า มันเป็นการดี เขาพูดต่อ ที่จะช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบาก เป็นการดีที่จะช่วยเหลือผู้ที่ถูกเคราะห์กรรมซ้ำเติม เป็นการดีที่จะช่วยผู้ที่กำลังเริ่มต้น เพื่อให้พวกเขาได้เจริญก้าวหน้าและเป็นพลเมืองที่มีคุณค่า แต่ต้องช่วยอย่างฉลาด หาไม่แล้วมันจะเหมือนกับลาตัวนั้นของชาวนา เราปรารถนาจะช่วยแต่กลับต้องแบกรับภาระของผู้อื่นเอาไว้แทน ข้าเฉไฉไปจากคำถามของท่านอีกแล้วโรดาน จงฟังคำตอบของข้าเถอะ เก็บทองคำห้าสิบเหรียญนั้นไว้ สิ่งที่ท่านหามาได้ด้วยความยากลำบาก และสิ่งที่ท่านได้รับเป็นรางวัลล้วนเป็นของของท่าน ไม่มีใครใช้ความผูกพันมาเอาเปรียบขอแบ่งไปได้ เว้นแต่ท่านจะปรารถนาเอง ถ้าท่านให้ยืมแล้วมันสร้างรายได้ ทำให้ท่านมีทองคำเพิ่มมากขึ้นแล้ว แล้วก็ จงให้ยืมอย่างรอบคอบและกระจายหลายๆที่ ข้าไม่ชอบทิ้งทองคำไว้เปล่าๆ แต่ไม่ชอบการเสี่ยงยิ่งเสียกว่า ท่านเป็นช่างทำหอกมากี่ปีแล้ว สามปีเต็มๆ ท่านเก็บออมไว้ได้มากแค่ไหน นอกเหนือจากของขวัญจากองค์กษัตริย์ ทองคำสามเหรียญ แต่ละปีที่ท่านทำงานหนัก ท่านยอมปฏิเสธสิ่งดีๆสำหรับตัวเอง เพื่อเก็บออมทองคำหนึ่งเหรียญจากรายได้ทั้งหมดของท่านหรือเปล่า เป็นดังที่ท่านพูด ถ้าเช่นนั้นท่านสามารถเก็บออมทองคำห้าสิบเหรียญจากการทำงานหนักห้าสิบปีด้วยการปฏิเสธสิ่งดีๆให้ตัวท่านเองได้หรือไม่ ต้องทำงานหนักชั่วชีวิตเลยเชียวนะ ท่านคิดว่าน้องสาวของท่านปรารถนาจะเอาเงินที่ท่านสู้เก็บออมจากการทำงานหนักถึงห้าสิบปี เหนือเบ้าหลอมสำริดของท่าน ไปให้สามีนางลองเป็นพ่อค้าเช่นนั้นหรือ ไม่ ถ้าข้าพูดอย่างท่านพูด ถ้าเช่นนั้นท่านจงไปหานางและบอกว่า สามปีเต็มๆที่ข้ากำงานหนักจากเช้าจรดมืดทุกวัน ยกเว้นวันถือศีลอด ข้าต้องปฏิเสธหลายสิ่งหลายอย่างที่หัวใจเรียกร้อง เพื่อค่อยๆสะสมทองคำให้ได้ปีละเหรียญ เจ้าเป็นน้องสาวที่ข้ารัก และข้าเองก็อยากให้สามีเจ้าได้เป็นเจ้าของกิจการที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ในอนาคต ถ้าเขาสามารถส่งแผนการที่ชาญฉลาดและมีความเป็นไปได้ ไปให้มาทอนสหายข้าดูได้ละก็ ข้ายินดีให้เขากู้ยืมเงินที่ข้าเก็บออมมาตลอดปี เพื่อให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ ข้าขอแนะนำให้ท่านทำเช่นนี้ ถ้าเขามีวิญญาณแห่งความสำเร็จอยู่ในตัว เขาย่อมพิสูจน์ได้ ถ้าเขาล้มเหลว เขาจะเป็นหนี้ท่านไม่มากไปกว่าที่เขาจะมีปัญญาจ่ายคืนสักวันหนึ่ง ที่ข้าเป็นนายทุนปล่อยกู้ทองคำ ก็เพราะข้าเป็นเจ้าของทองคำมากเกินกว่าที่ข้าจำเป็นต้องใช้ในการค้าของตัวเอง ข้าปรารถนาให้ทองคำส่วนเกินนี้ทำงานอื่นๆอีก และช่วยหาทองคำเพิ่มขึ้น ข้าไม่อยากเสี่ยงกับการสูญเสียทองคำของข้าไป เพราะข้าทำงานหนักมามากและปฏิเสธความต้องการของตัวเองมานาน เพื่อให้ได้ทองคำเหล่านี้มา ข้าคงไม่ปล่อยกู้อีกต่อไปแน่ หากไม่มั่นใจว่าทองคำจะปลอดภัยและได้คืน ข้าจะไม่ยอมปล่อยกู้เช่นกัน หากข้าไม่เชื่อว่ารายได้จากทองคำจะถูกนำมาใช้คืนในทันที โรดาน ข้าได้บอกความลับบางประการของหีบเก็บของที่ระลึกของข้าให้ท่านฟังไปแล้ว จากความลับเหล่านั้นอาจทำให้ท่านเข้าใจในความอ่อนแอของมนุษย์ และความกระหายอยากจะยืมในสิ่งที่พวกเขาไม่มีปัญญาจ่ายคืน ท่านย่อมเห็นแล้วว่าบ่อยครั้งแค่ไหนที่พวกเขาหวังสูงว่าจะทำรายได้มหาศาลถ้าพวกเขามีทองคำ แต่มันเป็นความหวังลมๆแล้งๆที่พวกเขาไม่มีความสามารถหรือประสบการณ์มากพอที่จะทำให้สำเร็จ โรดานเวลานี้ท่านมีทองคำที่ควรนำมาหาทองคำให้เพิ่มมากขึ้นไปอีก ท่านกำลังจะเป็นนายทุนปล่อยกู้เช่นข้า หากท่านรู้จักถนอมใช้ทรัพย์สมบัติของท่านให้ปลอดภัย มันจะสร้างรายได้ให้ท่าน และเป็นบ่อเกิดของความสุขกับผลกำไรไปตลอดชีวิตของท่าน แต่ถ้าท่านปล่อยให้มันหลุดลอยไป มันจะเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ใจตราบเท่าความทรงจำของท่านยังอยู่ ท่านปรารถนาอะไรมากที่สุดสำหรับทองคำในถุงเงินของท่าน อยากเก็บมันไว้อย่างปลอดภัย พูดได้ฉลาดมาก มาทอนเห็นด้วย ความปรารถนาแรกของท่านคือความปลอดภัย ท่านคิดว่าถ้ามันอยู่ในความดูแลของน้องเขยท่าน มันจะปลอดภัยจากการสูญหายได้จริงๆหรือ ข้าเกรงว่าไม่ เพราะเขาไม่ใช่ผู้ดูแลทองคำที่ฉลาด ถ้าเช่นนั้นจงอย่าหวั่นไหวไม่เป็นเรื่อง กับความรู้สึกผูกพัน ถึงกับยอมมอบทรัพย์สมบัติของท่านไว้กับผู้อื่น ถ้าท่านอยากช่วยญาติสนิทมิตรสหายของท่าน จงหาวิธีอื่นดีกว่ายอมเสี่ยงการสูญเสียทรัพย์ของท่าน อย่าลืมว่าทองคำจะหลุดลอยอย่างไม่คาดฝันจากผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญในการดูแลมัน ท่านใช้มันอย่างฟุ่มเฟือยเองยังดีกว่ายอมให้ผู้อื่นทำมันหายไป ต่อจากความปลอดภัยอะไรคือสิ่งที่ท่านปรารถนาสำหรับทรัพย์ของท่าน ให้มันหาทองคำเพิ่มขึ้น ท่านพูดได้ฉลาดอีกแล้ว เราควรนำมันไปหารายได้เพิ่ม ทองคำที่เราปล่อยกู้ออกไปอย่างฉลาด อาจทวีขึ้นเป็นสองเท่าด้วยรายได้จากมัน ก่อนที่คนอย่างท่านจะทันแก่เฒ่าด้วยซ้ำไป ถ้าท่านเสี่ยงกับการสูญเสียมัน ย่อมเท่ากับเสี่ยงกับการสูญเสียรายได้ทั้งหมดที่จะมาจากมันด้วย ดังนั้นจงอย่าไขว้เขวกับแผนการเพ้อเจ้อของคนช่างฝัน ที่คิดว่าพวกเขามีวิธีบังคับทองคำของท่าน ให้สร้างรายได้มากผิดปกติ แผนการเหล่านั้นเป็นความคิดสร้างสรรค์ของนักฝันผู้ไม่เชี่ยวชาญ ในกฎของการค้าขายที่ปลอดภัยและวางใจได้ จงเก็บรักษาทรัพย์ที่ท่านหวังจะหารายได้จากมันไว้ชื่นชมเถิด การปล่อยกู้ออกไปโดยอีกฝ่าย สัญญาว่าจะคืนดอกผลก้อนใหญ่ จะทำให้ท่านสูญทรัพย์เปล่าๆ พยายามคบหากับผู้คนและเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จจากการนำทรัพย์สมบัติของพวกเขาออกมาหารายได้ภายใต้ความเชี่ยวชาญ และได้รับการดูแลอย่างปลอดภัย ด้วยภูมิปัญญารวมทั้งประสบการณ์ของพวกเขา ด้วยเหตุนี้ท่านจะหลบเลี่ยงจากโชคร้ายที่มักติดตามบุตรหลานของคนที่พระเจ้าทรงมอบทองคำให้ด้วยความไว้วางพระทัยได้สำเร็จ เมื่อโรดานกล่าวขอบคุณมาทอนในคำแนะนำอันชาญฉลาดของเขา มาทอนไม่สนใจฟังแต่กลับพูดว่า ของขวัญขององค์กษัตริย์จะสอนปรัชญาดีๆแก่ท่านมากมาย ถ้าท่านเก็บทองคำห้าสิบเหรียญนี้ไว้ ท่านต้องยั้งคิดให้มากๆ เพราะจะมีหลายสิ่งหลายอย่างล่อใจให้ท่านใช้มัน ท่านจะได้รับคำแนะนำอีกมาก พวกเขาจะเสนอแนะโอกาสและช่องทางต่างๆที่จะสร้างกำไรก้อนใหญ่ เรื่องราวจากหีบเก็บของที่ระลึกของข้า น่าจะเตือนใจท่านได้ก่อนที่ท่านจะยอมให้ทองคำสักเหรียญหลุดลอยออกจากถุงเงิน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าท่านมีวิธีที่ปลอดภัยในการเรียกเงินนั้นกลับคืนมา ถ้าท่านอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมจากข้า จงกลับมาใหม่ ข้ายินดีชี้แนะ เชิญท่านอ่านข้อความที่ข้าจารึกไว้ใต้ฝาหีบเก็บของที่ระลึกดูสิ มันใช้ได้ทั้งกับผู้กู้และผู้ให้กู้ รอบคอบไว้นิดดีกว่าเสียใจใหญ่หลวง จบบทที่หก